สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้rathaมาแนะนำสิ่งดีๆนะคะห้าเทคนิคทำให้เราสุขภาพดีค่ะ ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ พฤติกรรมการกินตามใจปากเราเนี่ยค่ะ มาเลือกเฟ้นหาอาหารที่ดีมีประโยชน์กันดีกว่านะคะ หลีกเลี่ยงค่ะ อาหารที่เค็มจัดหวานจัดมันจัดควรงดแล้วก็ลดละไปเลยนะคะข้อที่สองค่ะ หมั่นออกกำลังกายค่ะ ออกกำลังกายทำให้ร่างกายเรากระปรี้กระเป๋าและแข็งแรงขึ้นนะคะ ข้อที่สามค่ะ การควบคุมน้ำหนัก ไม่ทานของจุกจิก เลือกอาหารที่ดีมีประโยชน์เช่นโปรตีนค่ะ ไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในร่างกาย หลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูง พวกกะทิ พวกของทอดๆ ขนมกรุบกรอบค่ะ พยายามหลีกเลี่ยงนะคะ ข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่ค่ะ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอวันละ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง ข้อที่ห้า ข้อสุดท้ายค่ะ พยายามตรวจสุขภาพทุก หก เดือนและ หนึ่ง ปีนะคะ จำไว้นะคะ เพื่อให้สุขภาพเราดีนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ คลิปนี้มีประโยชน์ไหมคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้rathaด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทริปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้rathaต้องไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันทริปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ